เพลงแหล่ตำนานเขาคิชฌกูฏเรื่องราวความเป็นมาของหลวงพ่อเขียนและเขาคิชฌกูฏสิ่งมหัศจรรย์บนยอดเขาและความศักดิ์สิทธิ์ที่ท่านไม่เคยรู้มาก่อนเรื่องจริงในอัลบั้มตำนานเพลงเขาคิชฌกูฏ
เมื่อปีสองห้าหนึ่งสาม มีชายห้ามห้ามทำ ไม่เข้าทาง
ขับร้องโดยสองศิลปินแห่งชาติไวยพจน์เพชรสุพรรณ
เจริญสุข ทุกทุกท่าน
ขวัญจิตศรีประจัน
นักแสวงบุญต่างมา นมัสการ รอยพระบาทเขาคิชฌกูฏ
กรุงศรีวิไลศรีไพรไทยแท้นุจรีศรีราชาตรีเพชรนารายพันธ์
ธรรมาสังฆาญาติโยมไหลมาต่างศรัทธาท่านพ่อเขียน
พร้อมภาพยนตร์ชีวประวัติเขาคิชฌกูฏซื้อได้ที่นี่ใครเป็นคนค้นพบของรอยพระพุทธบาทจากเรื่องจริงที่กล่าวขานกันมาตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบันท่านเป็นใครมาจากไหนในชีวประวัติหลวงพ่อเขียนวันนี้ในรูปแบบ วี ซี ดี และนำแสดงโดยกรุงศรีวิไลฤทธิ์ลือชายอดชายเมฆสุวรรณตรีเพชรนารายพันธ์และทีมงานนักแสดงตำนานเขาคิชฌกูฏคุณเป็นเจ้าของหรือยังแผ่นละหนึ่งร้อยบาทเท่านั้นรายได้การกุศลโครงการนำวัดเข้าสู่บ้านสร้างวิมานในครัวเรือนเด็กที่ด้อยโอกาสทางการศึกษา
ชีวประวัติ ท่านพระครูธรรมสรคุณผู้รู้ผู้เบิก